สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีข่าวอันนำความวิปโยคมาสู่คนไทยทั้งแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สิ้นพระชนม์ สมเด็จเจ้าฟ้าผู้ทรงเป็นพระเชษฐภคินีในพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ พระผู้ประสูติและเจริญพระชันษาในดินแดนห่างไกล หากในที่สุดก็เสด็จนิวัตสู่มาตุภูมิ ทรงลึกซึ้งเจนจบในศิลปวิทยาหลากแขนง และทรงใช้พระปรีชาสามารถทั้งมวลบำเพ็ญพระกรณียกิจก่อคุณูปการแก่แผ่นดินไทยอย่างไพศาล ทรงอุทิศพระองค์เพื่อส่วนรวมอย่างไม่ทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทรงช่วยเหลือผู้ป่วยเจ็บยากไร้ด้อยโอกาส ทรงเป็นแรงบันดาลใจของการทำความดีเพื่อความดี ทรงเป็นแบบอย่างของความกตัญญูต่อบุพการี สานต่อพระปณิธานแห่งพระชนกชนนี เพื่อยังประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ มาบัดนี้ พระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว ณ มุขด้านทิศตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ท่ามกลางเครื่องราชูปโภค เครื่องประกอบพระอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งของไทยและต่างประเทศ และฉลองพระองค์ต่างๆ พระโกศประดิษฐานบนพระแท่นแว่นฟ้าสุวรรณเบญจดล ซึ่งตั้งอยู่บนพระแท่นทองทราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการพระราชพิธีพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามโบราณราชประเพณี และให้จัดสัปตปดลเศวตฉัตรกลางกั้นพระโกศพระราชทาน เป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติยศเป็นพิเศษให้ปรากฏสืบไป พระพิธีธรรมหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งกลางวันกลางคืน นอกจากนั้นคณะสงฆ์อนัมนิกายและคณะสงฆ์จีนนิกายต่างได้ร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกงเต็ก อุทิศถวาย เมื่อการสิ้นพระชนม์ผ่านไปครบเจ็ดวัน ห้าสิบวันและร้อยวัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลตามลำดับ หลังจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สมาชิกราชสกุลหน่วยราชการองค์กรธุรกิจและคณะบุคคลต่างๆผลัดเปลี่ยนกันร่วมเป็นเจ้าภาพในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพ ทุกวันพสกนิกรจากทุกสารทิศเดินทางจากทั่วแผ่นดินไทยสู่จุดหมายเดียวกันตั้งแต่ยังไม่รุ่งสางกระทั่งพลบค่ำ เพื่อกราบถวายสักการะแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ภายนอกพระบรมมหาราชวังผู้คนอีกจำนวนมากต่างเริ่มต้นภารกิจตามความเชี่ยวชาญและบทบาทของตนเอง การซ่อมบูรณะราชรถราชยานการออกแบบและก่อสร้างพระเมรุต่างดำเนินควบคู่กันไป ความวิจิตรแห่งวิชาศิลปกรรมไทยทุกแขนงผสานเข้าด้วยกันด้วยพลังแห่งความภักดีเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนมุ่งมั่นอุทิศใจกายอย่างเต็มกำลังตระเตรียมราชรถราชยานให้งดงามสมบูรณ์สำหรับพระราชพิธีสำคัญที่กำลังจะมาถึง นำวิทยาการวิศวกรรมร่วมสมัยมาเพิ่มเสริมความแข็งแรงมั่นคงแก่ราชรถราชยาน นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาฟื้นคืนความงามสง่าในทุกรายละเอียด ไม้จันหอมโกรกฉลุอย่างประณีตกว่า สองหมื่นห้าพัน ชิ้น ประกอบเป็นลายซ้อนไม้สำหรับประดับบนโครงพระโกศเพื่อสร้างพระโกศจันทร์และฐานพระโกศ พระเมรุสูงสง่าค่อยๆก่อรูปขึ้นกลางท้องสนามหลวง รูปสัตว์หิมพานต์และเทวดาประดับพระเมรุผลลัพธ์จากวิชาหัตถศิลป์โบราณผสานวัสดุและวิธีการทันสมัย เป็นเวลานับสิบเดือนด้วยความประณีตบรรจงของผู้เชี่ยวชาญนานาแขนง กว่าองค์ประกอบสำคัญต่างๆสำหรับการพระราชพิธีจะพรั่งพร้อมบริบูรณ์ เมื่อใกล้วันพระราชพิธี ช่างเครื่องสดและช่างดอกไม้สดจำนวนนับพัน ต่างมาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน เพื่อรังสรรค์งานเครื่องสดประดับพระจิตกาธานและภายในพระเมรุ ดอกไม้สด ร้อยกลองเป็นผืนม่านตาข่าย ฉัตรบุปผชาติและเครื่องแขวน พระนัดดา ทรงร้อยกรองดอกไม้เป็นยอดฉัตรพระจิตกาธาน ช่างฝีมือเอกจากทั่วสารทิศพร้อมใจกันมาร่วมงานกับบรรดาข้าราชสำนัก งานแทงหยวกฉลุประกอบซ้อนชั้นเป็นลวดลาย ตามแบบแผนอันสืบเนื่องมาแต่ครั้งบรรพกาล แสดงความงามน่าอัศจรรย์ของวิชาช่างไทยแต่หนหลังให้เป็นที่ประจักษ์ ในขณะที่การก่อสร้างพระเมรุและทุกองค์ประกอบดำเนินไป ผู้คนอีกกว่า สามพัน คน ต่างแยกย้ายกันฝึกซ้อมเพื่อที่จะมารวมกันเป็นหกริ้วขบวนพระอิสริยยศ ผู้คนต่างเพศ ต่างวัย ต่างภูมิหลัง จากกลุ่มเล็กๆ ค่อยๆรวมเข้าด้วยกัน เป็นริ้วขบวนอันยิ่งใหญ่ สง่างามด้วยความพร้อมเพรียง ไม่ว่าแสงแดดจะแผดกล้า หรือสายฝนจะซัดกระหน่ำเพียงใด วันนี้ ทุกคนล้วนรวมใจเป็นหนึ่ง ย่างก้าวไปข้างหน้าด้วยใจมั่น เพื่อให้มั่นใจว่า ในวันสำคัญนั้น พวกเขาเหล่านี้จะพร้อมในการร่วมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย อย่างสมพระเกียรติที่สุด ใกล้วันพระราชพิธีเข้ามาทุกที ความสง่างามแห่งเครื่องประกอบพระอิสริยยศ ความงดงามแห่งมรดกอารยธรรมของชาติ ความมุ่งมั่นเป็นหนึ่งเดียวของชาวไทย ค่อยๆปรากฏเป็นภาพที่แจ่มชัด ภาพแห่งความจงรักภักดีที่จะตราตรึงและเป็นที่จดจำเล่าขาน วันนี้คนไทยพร้อมแล้วที่จะส่งเสด็จขัตติยนารี ผู้ลาลับสู่วิมานดาวดึงส์อันจะเป็นที่ประทับนิรันดร์ ด้วยนรมิตกรรมอันเป็นเลิศในทุกรายละเอียดตามโบราณราชประเพณี อันบรรพชนได้สั่งสมเป็นกิตยศของประชาชาติ เป็นประจักษ์พยานแห่งความจำเริญอารยะ จากอดีตจวบปัจจุบันสมัย